มีถังเยอะเว้ย สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีช่วงบ่ายนี่แหละพี่น้อง กับบรรยากาศใต้ร่มไผ่เฮาพี่น้อง มีแดดอยู่พี่น้อง แดดฝนพี่น้อง แบบนี้ คาดว่าก็สิท่วมอีกพี่น้อง สิได้ไถนาใหม่อยู่พี่น้อง ไถนาแล้วบ่ ตกกา คือสิได้ดำนาอยู่พี่น้องปีนี้ ซื้อก๋วยเตี๋ยวมากินพี่น้อง กินใต้ฮ่มไผ่เฮานั่นน่ะ ใส่เครื่องปรุงอยู่พี่น้อง ใส่พริกอยู่ พริกคือข้างหลายกันนี่ น้ำส้มเฮา ประหยัดของมีมะนาวพี่น้อง มะนาว หมักส้มหวานนะพี่น้อง สไตล์หมักส้มหวาน ส้มหวานแซ่บๆ พี่น้อง ใบตะคูเฮา ใบตะเขียบนะพี่น้อง ไปร้านนั่นแหละพี่น้อง ร้านนั่นที่เฮาลงอันยูทูบไปหั่นแหละพี่น้อง ร้านเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ มาเปิดร้านอยู่บ้านนะพี่น้อง เฮ็ดงานร้านก๋วยเตี๋ยว เทื่อที่สี่เลยพี่น้อง สั่งมากิน เทื่อที่สี่นะ เทื่อแรกก็ไปกินอยู่ร้านเขา กินอยู่ร้านเขาสองเทื่อ สามเทื่อไหมพี่น้อง บัดนี้เอามากินอยู่ทุ่งนาก่อนพี่น้อง บัดนี้ยังได้บรรยากาศเฮา ทุ่งนาบ้านเฮาพี่น้อง เต็มถ้วยแก้วเฮาเลยพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยว เตี๋ยวบ้านๆ พี่น้อง รสชาติมันก็ มันจะเป็นโครงไก่พี่น้อง โครงไก่ โครงไก่ก็มีเนื้ออยู่พี่น้อง บ่ว่าแต่โครง แล้วมีลูกชิ้น ลูกชิ้นหมูพี่น้อง เป็นลูกชิ้นหมู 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 บ่ได้เอาถังใหญ่มาเนาะพี่น้อง ตั้งขึ้นมากิน แต่ว่าก็บ่เป็นหยังพี่น้อง คุยกันไปนำคลิปนี้พี่น้อง กินไปนำคุยกันไปนำพี่น้อง กับบรรยากาศ ฮ่มไผ่ลมเย็นๆ พี่น้อง ถ้านั่งอยู่เถียงเฮาบ่ได้พี่น้อง โอ้ ฮ้อนเลย สู้โซนนี้บ่ได้พี่น้อง โซนฮ่มไผ่นี่ มันก็สั่นๆ แน่ เพราะว่าเฮานั่งอยู่แคพี่น้อง แค เฮาหามแคมาเด้พี่น้อง เอาแคมาปูไว้อัน กินข้าวนะพี่น้อง เวลากินข้าว เวลาแขกมายามนะพี่น้อง หมู่มาเล่นนำนะ ก็เลยยอแคมา สมมุติเฮามานั่งเช้าเย็นจังซี้นะ ออกมาแต่หน้าบ้านเขาก็มานั่งเล่น ก็เลยหามแคมาบัดนี้พี่น้อง มันบ่มีหม่องนั่งเลย ก็เลยเอาแค ยอแคมาแต่บ้าน ก็เหลือแต่สิอันทดลองเบิ่งพี่น้อง อันเฮ็ดอันชุดนั่งขับนะ ชุดอันนั้น อันชุดนั่งขับรถไถนาเฮานะพี่น้อง ก็สิลองเบิ่งอยู่ดอก เพราะว่าเฮาไปเบิ่งคลิปไทยแน่ คลิปมาหยัง คลิปนอกแน่นะพี่น้อง เฮามาเห็นละ มันน่าสนใจพี่น้อง มันมีหลายสูตรพี่น้อง มีหลายสูตร มันมีหลายแบบนะพี่น้อง มีหลายแบบ แซ่บ มื้อนี้บ่ค่อยได้เสียงดังปานใดพี่น้อง หน้าบ้านมื้อนี้ หรือว่าเป็นยังอันนี้อยู่บ่ กินข้าวอยู่บ่ เก่าแล้วก็บุ้มบั่มบุ้มบั่มอยู่พี่น้อง เสียงเพลง เหมือนวะ แซ่บแบบสบายใจพี่น้อง กินมาเลย เย็นเบิดมื้อเลยพี่น้อง โซนน่ะ ฮ่มไผ่เลย เพราะว่าเฮาเฮ็ด ตะเว็นมันขึ้นมาจั่งซี้พี่น้อง เฮาปลูกกอไผ่อยู่มุมนั้นสองกอ แล้วกอที่สาม กอที่สี่ เรียงไปตามคันไถนานะพี่น้อง เวลาตะเว็นมามันก็ กอแรกมันก็บังแล้ว กอสองมันก็บังแล้วพี่น้อง เบอไผ่มันก็เนี่ย มันกันความร้อนได้ดีพี่น้อง มันซอยอันคุมแสงแดดเฮานะพี่น้อง มันก็มีแต่ลมผ่านเย็นๆ มาพี่น้อง บ้านน่ะ ลมฮ้อนสิบ่มีเลยพี่น้อง แต่แม่นเฮาตีนไก่คักนะ นี่ตีน สูตรเขาบ่มีตีนไก่พี่น้อง มีแต่โครงไก่ เอาเนี่ย เพราะทางเนี่ยก็สิได้เฮ็ดมาเบิดเลยพี่น้อง เข้าบ่เกิด น้ำมาพี่น้อง น้ำมาสองสามเทื่อ เป่งบ้านเนี่ย เป่งเพื่อสิตกพี่น้องบ้านเนี่ย น้ำมาพ่น มาต่อเนื่องหลายนะพี่น้อง สวงเอามันนะ ก็ 9 เดือนพฤษภาก็ยังท่าฝนอยู่พี่น้อง เข้าในว่านเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เข้าเกิดดี นั่นน่ะ ท่าฝนมา ปีกาย ปีนี้บ่ได้ท่าเลยพี่น้อง มีแต่บอกว่าฝนนี่พอแล้วก็พอเลยพี่น้องเอ้ย น้ำหวานมันหลาย ฟางข้าวก็ มีแต่ข่าวแบบ มีแต่คนอยากดังเนาะพี่น้องเนาะ คู่มื้อนี่มา มีแต่คนอยากสร้างกระแสคู่มื้อนะ มันเป็นหยัง สร้างกระแสไป แบบว่าสร้างกระแสจนลืมโตเลยนะครับ ลืม สร้างกระแสแบบบ่พอดีพองามเลยเนาะ เวรกรรมมันมีจริงเลยพี่น้องนะ ติดไวเริ่มจะรวดเนาะ ขี้โกะ ชิ้นเนื้อบ่เนี่ยพี่น้อง มากินตอนต้นท้ายพี่น้อง แซ่บ แต่ว่าก็พอกินอยู่พี่น้อง โอ้ เย็นพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ ก๋วยเตี๋ยวฮ้อนๆ ก็เย็นหมดเลย ลมพัดใบไผ่ ไผ่เฮาก็เขียวเป็นผมเลยทุกคนบ่ เขียวเป็นผมเดียว ครับ บอกเขาว่าใส่ถั่วหลายพี่น้อง มักถั่วนะพี่น้อง ใส่ถั่วหลายเด้อ ถั่ว เนี่ยเนาะ ลมเย็นดีพี่น้อง แม่นกระดูกไก่มัน เท่านั้นเนาะ เปื่อยดีอยู่พี่น้อง เปื่อยดีอยู่ คลิปนี้มันก็ยาวเติบแล้วก็ขอปิดคลิปก่อนพี่น้องมา ไว้เจอกันกับบรรยากาศหน้า จักสิเป็นคลิปแบบใดแหละก็บ่ฮู้กันพี่น้อง แล้วแต่อารมณ์ เฮาเป็นคลิปแบบ อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดพี่น้องเอ้ย บ่เน้นในเรื่องเดียวเนาะ บ่เน้นในเรื่องเดียวก็บ่เน้นในเรื่องอันหยังนำต่างนะพี่น้อง ฮู้อยู่ว่าคนมักเบิ่งคลิปแนวใดเจ้าของอะนะ โดนๆ ยังสิปล่อยลงพี่น้อง คลิปที่คนอยากเบิ่ง <coughs> คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ ครับ ไว้เจอกันกับบรรยากาศหน้าครับ มาลุ้นกันว่าคลิปหยัง ยังบ่ฮู้กันพี่น้องเลย แล้วแต่อารมณ์ แล้วแต่สถานการณ์ที่จะอัปโหลดลงไปพี่น้อง อย่าถือสากันพี่น้องเนาะ เป็นคลิปแบบรวมๆ ว่าไงถ้ามักอะ มักตำ ตำรวมมิตร ให้มันตำก็ได้ ตำรวม เจอกันคลิปหน้าครับผม